นมัสการปู่มานมัสการ
เออเจริญพรเจริญพรโอ้ พรเจริญ
พรเจริญครับผม โอ้ก็ดังค่อยแต่เนาะว่ามีนั่นว่าปู่เขาว่าเว้าใส่ไมโครโฟนนะ
มีไหมฮะนะ ถืออยู่นี่นะถืออยู่นี่
เป็นไหนเคยได้ยินข่าวว่าอันนั้นบ่ปู่ ไปเอาเชือกผูกคอบ่ไปเอาเชือกผูกคอตายบ่ หมายหมายถึงปู่เอาเชือกผูกคอตายไปเฮ็ดเอาเลขบ่ว่าแม่นเชือกผูกคอนี่บ่แม่นจังซั่นนี่
เออเขาจะ เออเออเออเขาเจ้าผูกคอตายหนีจากปัญหาติดหนี้ติดสินแล้วก็ผิดกันกับเมียก็เพิ่นได้ไปผูกคอตายเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่หน้า
โอ้ครับ
เพิ่นบอกเด้ อันนี้เพิ่นเผาเพิ่นเผาศพ เพิ่นเผาศพแล้วเพิ่นได้มา
เอาคนคนผูกคอตายนี่เขาเจ้าก็เผากันบ่ปู่
เออเผากันเขาเจ้าบ่ฝังนี่เขาเจ้าเผา เผา
อืม
มา เผาศพแล้วเขาเจ้าเลยหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเขาเจ้ามามา มาทับท่ามมาเมื่อก่อนว่าผู้เสี่ยวบ่ให้บ่หั่นนะ เอาแต่ว่าน่ะค้านไว้กันก็เลย ก็เลยว่าถามมึงก็ว่าเอาก็ได้มึงเจ้าอยากได้ก็เอารถเราเนาะไม่ไม่ตายไม่ไม่อยู่เด้ ตายหมู่บ้านเผาเพิ่นเผามื้อนี้เพิ่นก็ว่า ตอนบ่ายเนี่ย ตอนแล้วบ้านบ่ายบ่ายสองบ่ายสามบ่ายบ่ายสองเนี่ยสองกว่าๆเนี่ย
โอ้ เอาแล้วเฮ็ดจังไดค่อยได้เสียกนำเขาเจ้ามาเขาเจ้าว่าจังไดเขาเจ้าบ่ว่าหยังบ่
บ่แล้วเขาเจ้าก็เอามาเองแล้วแต่แค่บ้านเขาเจ้าไหม
อืม
เขาเจ้าเอามาเฮ็ดเจ้าเขาเจ้าว่าเฮ้ย
เฮ็ดมื้อใดล่ะปู่เฮ็ดมื้อใด
เฮ็ดมื้อนี้ล่ะมื้อนี้สดๆล่ะ
เฮ็ดสดๆร้อนๆนี่ล่ะติ
เออเฮ็ดสดๆร้อนๆนี่โอ้ยว่ามัน
เฮ็ดเฮ็ดยามเว้นหรือยามคืนปู่
เฮ็ดยามเย็นยามคืนเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่กล้ามา
โอ้ยเฮ็ดยามเว้นเนาะมันมันแม่นบ่ล่ะปู่เฮ็ดยามเว้นมันสิแม่นบ่ล่ะปู่
ว่าคันคออยู่เนี่ยล่ะมันตึกตึกตับอยู่เนี่ย
ฮะ
มันก็คันคออยู่เนี่ยมันก็ตึกตับตึกตับอยู่แม่มันเสียบนะ
คันคอจังไดหมายความว่าจังไดเฮ็ดเสียกผูกคอตายคือคันคอบ่เข้าใจล่ะดิบาดนี้
อืม
มันคันคอจังไดปู่เว้าสู่ฟังเนาะแนวใดจังไดมันเป็นจังไดค่อยได้คันคอ ฮัลโหลปู่
เออ
เอามันเป็นจังไดค่อยได้คันคอเว้าสู่ผู้ขาฟังแหน่
กะมันเป็นเลยนะบอกว่าเพิ่นเอาเชือกมาแต่เพิ่นเอามงผูกข้อแม่มามันก็เรียกมาใส่ข้อเจ้าของมันเลยคันข้อนะ
โอ้ยกะขวางแม่นเสียกมันบ่แม่นเสียกไอ้นั่นมันบ่แม่นเสียกไนลอนเสียกส่วนนี้เป็นเสียกปอข้าวมันบ่มันได้คันแม่นบ่
บอกว่ามันเสียกไม่ร้อนนะเสียกนั่นเลยเนี่ย
โอ้เสียงไนลอนมันก็บ่เป็นตะคั่นนะคันเสียกซุปเป็นอปอทักสมัยตะกี้ที่คั่นอยู่มันหยา
บ่แม่นแบบนั้นเด้มันมันมันปอเด้มันเป็นเสียกได้ร้อนนี่เสียก แบบจามมั่วน้ำกล้วยเฮานี่ล่ะ
โอ้ คัน คันว่ามันคั่นปูคือบ่หาผ้าห้องไว้ซั่นยามเฮ็ด
บ่บ่ห้องแล้วก็หัดข้ออะไรครับเอาไปใส่บาตรไปนี่ครับ เอาไหมวันนี้ครับมาเฮ็ด
เอา
มามามาสวดมาสวดอภิธรรมสวดมาติกาสวด เส้นวิญญาณลงมามาถามนะ
โอ้ ให้ให้ว่าเอา
มานั่งอภิธรรม
ให้ว่าเอาง่ายๆคือปูเอาเสียกผูกข้อคนตายมาผูกข้อปูสังก่อนแม่นบ่
เออนะ
ผูกข้อปูแล้วเอาไปแขวนบ่ซั่นบ่หรือจังได
เอาไปใช้บาตรเอาเอาส่วนมันส่วนมันส่วนที่เขาตัดมาไปใช้บาตร
โอ้โอ้ยกูตกใจนะเหมือนว่าเอาไปแขวนขึ้นเรื่องคืออีก
บ่
<laughs>
พวกกันแขนคนกับไปก็กันน้ำเขาแหล้ว
บ่ โอ้ยปูเอาใส่ได้บาทบ่
เอาใช้ตีนบาตรแล้วก็พันใช้ตีนบาตรแล้วก็พอดีปุ๊บก็สวดยัดบาดนี้สวดสวดอภิธรรมสวดมาติกาสวดยังไงตั้งที่ใจเรียบร้อยก็ได้บ้างสวดถามวิญญาณบาดนี้
โอ้สวดถามวิญญาณ
เออ
แล้วบัดนี้เว้นเวลาปูสวดถามวิญญาณนี่เป็นไดบัดนี้
มันก็มาบอกเลยแล้วมันก็มา
ออก
ซ้ำใส่
ออกปากบ่ปูออกปากเลยบ่
มัน มันออกมันก็ออกซ้ำที่หูกระซิบว่า สามกองก้น
สามกองก้น
หาเรื่องสาม เออบางที่
ห้วยสร้างเปลี่ยนแต่เลขสามมาเปลี่ยนไปทั่วทีปจ้ะ
สามกอง สามกองสามกองก้นหาเทิงสามมันวางที่นะ
สามกองก้นหาเทิงสาม
เนี่ย
โอ้ยมาว่าเป็นแต่นั่นแต่บนสามมันปวดตดบ่มันคือกองยังไงแต่กองก้น
แต่ว่าบัดนี้บัดนี้ก็เลย ก็เลย พอมันวางแต่ผู้มันว่า หาหกลางหาหกลางกระซิบในหูนี่
เออเว้าจังซี่ไข่แน่ไว้หาหกล่างนี่เป็นตะมูดน้ำอยู่เป็นตะดึกน้ำอยู่ แต่ว่าอันสามกองก้นอธิบายสู่ฟังในปูตีความมาจังได
ก็ สามสามมันกองก้นขึ้นวันนี้เป็นหามาเลยเซิ่งแม่มาหาหามาเลย เอ่อแต่ว่ามัน เอาเอาเลขหาไปใส่ดาบสามนะครับ มันมันก็เขียนมันก็กันมันก็เขียนเดี๋ยวมันเขียน
โอ้วาดภาพ คือ
เขียนแล้วแล้ววันนี้มันก็อยู่ในอยู่ในน้ำมนต์มันก็เซิ่งกันเนี่ย
โอ้คือภาพบ่ออกไว้สามกองก้นนี่ปู
เอาเขียนเป็นสามแล้วก็กองก้นไว้อย่างสี่แล้ววันนี้หากระเซิ่ง หากระอยู่ทั้งก้นมันไหม
อืม
อยู่ในบาทแต่แม่นอยู่ในบาทวันนี้ก็เลย วันนี้ก็เลย มันไม่ได้สองตัวมันได้มันได้สามหา สามห้าแล้วก็มีศูนย์ศูนย์ตัวนึงตัวนึงมันอยู่ไกลๆคนละศูนย์น่ะ
ครับ
หกห้านี่ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่มันก็หมุนรวยๆอยู่แต่ว่าบัดนี้ ก็เลยเพิ่นไอ้ญาติโยมเพิ่นว่า เอาที่ก็ได้ สามตัวมันสิบ่มานํกันถ้าสามถ้าศูนย์สามห้าหรือห้าสามศูนย์มันสิบ่มานํกัน
อืม
มันสิมาตัวเดียวมันสิมาคู่นึงได้ก็คือ สามห้าบัดนี้เดียวหลักร้อยใส่ให้คือสองบัดนี้
สอง สองสามห้าสมมติปู
เออหลัก สองนี่เอามาใส่เพิ่นซื้อเนี่ยสองสามห้าบัดนี้
โอ้ อันหมายถึงว่าอันมากกระซิบใส่หูที่แรกนี่นะอันสามกองก้นปูตีเป็นหยังปูตีเป็นน่ะ
ตีก็ตีเป็นสามห้าแล้ว
สามห้าแม่นบ่ปู
เออวันนี้ได้นะมันก็เป็นสามห้าวันนี้มันก็เป็นศูนย์นะมีห้ามีหก
โอ้ เอา วันนี้สรุปด้วยวันนี้เอาเลขตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลในในการทำพิธีเอาเชือกผูกข้อปูนี่โอ้เชือกผูกข้อตายนี่
เออเออ
อ่าเชือกผูกข้อตายนี่เป็นจังไหนบัน
สรุปแล้วก็คือแต่ว่า
มีตัวใดเนี่ย
แต่ว่าที่ได้ยังพอได้แต่ว่าเอาเชือกที่เขามองมองเขาผูกข้อเนี่ยบอกว่าเพิ่นให้ให้เพิ่นจงไว้ห้ามตัดออกนะ
ครับ
เอามาแล้วแต่ว่าถือว่าใจเขา
เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เว้าแทรกจังหน่อยเนี่ยเขาเจ้าผูกอยู่เฮี้ยนหรือไอ้ผูกอยู่ทงอยู่ทาน้ำต้นไม้ต้นไหล
อยู่ทง
โอ้
เลี้ยงกล้วยอยู่ก็เลยเอาเชือกกล้วยเชือกงัวเจ้าของนั่นแหละงัวสองตัวว่าซั่น
โอ้ งัวสองตัว เครียดว่าพ่อแม่ให้เลี้ยงงัวบอกเลี้ยงควายบ่เหรออ้ายนี่ฮะ
เพราะเพื่อมันมีหนี้ทั้งผิดกับเมียว่าซั่น
โอ้คนมีลูกมีเมียแล้วเนาะ
มันมีหนี้ ตายจากเมีย
โอ้ เอาบัดนี้ก็สรุปว่า ไอ้ปูนี่ มันไอ้มี
เออ
เอาเลขเที่ยวนี่นี่คือคือมากระซิบใส่หูนี่เป็นเลขล่างก็มีเป็นเลขบนก็มีเนาะปูเนาะ
เออเป็นเลขบุญก็คือ
บนมีตัวใดเนี่ยเอาเว้าชัดๆบ้างลูกปูบัด
สาม ห้าสองสามห้า
สองสามห้าครับตัวใดอีกปู
กะ คันสิเอาอีกใช่อีกอะ อีกตัวนึงก็เอา เอาหลักร้อยนี่เอาเจ็ดก็ได้เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดสามห้าไหม
เจ็ดสามห้านะปูเนาะ
อืม
นี่เลขบนนะปูเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวพระเดี๋ยวพระพระน้ำเจ็ดแล้วไปเฮ็ดเนาะ
ครับผมเอาเลยแล้วตัดตัดจังไหนบัดนี้เลขบนเฮาสิตัดซื้อจังไหน
ตัดที่ก็คือเอาแต่สามห้าห้าสาม
เอาแต่สามห้าห้าสาม
เออหมู่นั้นบ่ตัด
บ่ตัด
บาดนี้ล่างนี่เขาบอกเน้นๆได้เด้ หกล่างหาหกล่างว่าซั่นซ้ำใส่หู
ห้าหกล่างติ
กระซิบกระซิบใส่หู
โอ้โธ่ ปูบ่ขนชิงลูกหยาบรถบ่บัดกระซิบใส่หู
มันว่า ว่าคนที่หูผมมันก็แบบว่าเสียกมันอยู่ในคอมันก็คันมันก็มันแบบว่ามันดิ้นนะมันดิ้นดิ้นดิ้นใส่ผมเนี่ย
คน บ่ ขนชิงลูกงามเตรียมจ้อนสบงรถบ่ปูเวียนจันทน์บ่
โอ้ยยามเฮ็ดบ่แลนแต่ยามขึ้นบ่แน่นะ
<laughs> โอ้ <laughs> อันนี้ว่าหยอกปูเสียดอกหว่าก็แล้วก็ได้
อันนี้มันเป็นอันเป็นวิธีพี่พี่ไปวิธีมันเนาะการเอาเสียกผูกคอมันเด้อ
ครับมันเป็นสไตล์ไผสไตล์มันครูบาอาจารย์ไผมัน
บ่ให้เลียนแบบ บ่ให้เลียนแบบกันเด้อ แต่บ่ให้เลียนแบบกันนะ แต่มีค่าขันหาเงินหกสลึงนี่แหละขันหาเท่านี้แหละก็เส้นพอดีเฮ็ดบุญให้เขาแล้วก็เชิญเทวดามาก็มันมานี่มาเอานี่ตอนมาเอานี่มันมาก็ซิบใส่หูนี่เสียกมันวิญญาณมัน
ครับ
โอ้ยว่ามันพักหรอกว่ามันทุ่มในเรื่องกับตามหา
ได้ยินคักๆนี่นะที่บอกปู
แต่ว่าต้องเล่นบนเล่นล่างไว้นี่เด้อบ่ถ้า สามหาออกล่างนี่ก็โอ้ตกไก่เด้อบ่ได้
บ่ เอาตอนตอนปูเอาตอนมากระซิบใส่หูนี่มีผู้ปูไปเฮ็ดผู้เดียวบ่หรือมีคนอื่นเว้าไอ้มีผู้อื่นมานั่งนำบ่
โอ้ยกับเพิ่นก็ถ่ายรูปอยู่หั่นน่ะมันส่งไปบ่ได้ตอนถ่ายเอาเลขตอนตอนปู่สวดตอนนี้นี่ไหม
บ่คนนั่งอยู่ใกล้ปูว่าผู้ผู้นั่งนำในในพิธีน่ะนั่งอยู่ใกล้ปูบ่
อยู่ใกล้แล้ว
บ่เขาเจ้าเว้ากันบ่ห้าหกห้าหกปูได้ยินจังซั่นบ่หรือจังได
ไม่ได้ยิน
มันมันใจเนาะปูเนาะว่าไอ้ว่าได้ยินห้าหกนี่ล่ะติ
เออเพิ่นเออเขาเจ้าเงียบนะ
ก็สิซอคักปานนี้บ่แม่นหยังนี่เตรียมตัวสิขายข้าวเลยดิขายข้าวเมียไปซื้อดิ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเฝ้าขายตัวเอาไว้กินซะ
เออ
ตัวละ ตัวน้อยๆก็ได้แล้วมันมันก็ ย่ามเขามันก็เขาดีอยู่เนี่ยชุดนั้นชุดเก้าเจ็ดล่างมันมาซ้ำมันมาซ้ำเหมือนพวกกัน อ่าแถวแถวพุ่นมาเอาไหม แถวแถวโคราชมาเอาย่ำขึ้นเนี่ย
ว่าผู้เลขห้าหกงามอยู่ปู ว่าผู้เลขห้าหกนี่งามอยู่เด้อปูเด้อ
โอ้ยว่าจะว่านะว่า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  ว่าซ้ำใจโอ้
บ่
ยซื้อไว้อยู่เด้อนะวะ
มันไปเข้ากันกับเลขปูเลขซุ่มอื่นที่ให้ปูได้มาตั้งแต่ตองวดตอเงือดมาพุ่นเข้าไปเข้ากับเลขเก่งเลขคำนวณปูบ่นี่
โอ้ คำนวณนี้ได้ ห้าสามแปด
เลขคำนวณปูได้ห้าสามแปด โอ้ครับก็มามาตรงกันกับเลขบนสามกองก้นนี่ตัวสนะห้าสามแปดแปดสามห้าอีหยังนี่
เออ เออ ห้าสามแปดข้างล่างนี่สามเก้าเลยเป็นออกคลิปไปแต่ไม่ไหมผมเรียก เรียกน้องแมวเขาไม่ได้หก
โอ้ เลขน้องแมวได้ตัวใดงวดนี่ปู
บาทก็ได้ ได้สามหก สามหกเจ็ดกับสามสอง
สามหกเจ็ดกับสามสอง
อืมบัดนี้ตัวนึงอีกได้ อีกอีกตัวนึงได้บ่คือกันเนี่ยบัดนี้ได้ ได้ เจ็ดหกเจ็ดนะ
ในเจ็ดหกเจ็ดเว้ยเว้าแล้วแมวจักโตเลยนี่ปู
สองตัว
โอ้ยบอกเขาเจ้าอย่าเอามาให้อีกแล้วมันสิซื้อหวาดไหวตีกันแมวฮอบสิบตัวนี่ซื้อไหวบ่ไหวเด้นี่แหม่
ตัวทางเทียมมันเขาแต่ตัวเดียวได้ล่ะ
บ่
เออ
บอกว่า
อันนี้
ติดป้ายไว้หน้าวัดโลดบอกว่าเลิกรับน้องแมวว่าซั่น มันหลายโพด
เออ มันหลายคนโอ้หลายว่าแต่เนื้อว่าหลายคนน้องแมว
อืม แมวสองสองสามเดือนมันออกเที่ยเนาะออกลูกเนาะมันสิชนะบ่ชนะเอาเลขบ่เนาะ
แต่ว่าเขาจะออกมาให้ก็เฮ็ดให้แต่ว่าเขาจะบอกว่าราคาเนี่ยมามาท่วมกันพอดีเนี่ยสองแมว
งวดวันหนึ่งเขาบ่ละเลขน้องแมวปู
ตัวลืมหมดเลยเจ้าว่าเขาว่าเขา
โอ้เอาว่าเป็นหยังเขาว่าเขาว่าเป็นหยังสำคัญนะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้านี่จังไดก็ให้ได้เฮตึงเด้อปูเด้อ
อ่านนี่เลย โอ้เนี่ยถึงแล้วครับตามหามักคักเลย
บ่
มันใจเลยเนี่ยมันใจเต็มร้อยเลย
เอาเลขทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ที่ขออนุญาตปูนี่สัมภาษณ์แล้วก็สรุปพร้อมเรียบร้อยว่าบนฟันตัวใดล่างฟันตัวใด เลขทั้งเบิดทั้งมวลที่เอามาสู่สู่อันสู่แนวนี่ละทั้งเลขน้องแมวอ้ายแมวอีหยังนี่ละไป
บน เออแต่สรุปแล้วนี่คือ แต่เริ่มต้นเลยก็ ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
เนี่ยห้าสามแปดแต่ว่า เลขที่ว่ามาน้ำกันมันก็เป็นเก้าศูนย์ห้า
เอ้าศูนย์หาเลขบ่มาน้ำกัน
เนี่ยมันมาจับคู่กันมาได้แต่ว่ามันมาหามันมาได้ตัวนึง
อืม
มามันก็ได้ตัวเดียว
ครับ
เนี่ยบ้านนี้เรียกครับ เรียกน้องแมวก็เล่นก็เล่นหก แปด หกเท่านี้ละว่าได้เอาหลายดอกกว่านี้
ครับ
วันนี้เลขเสียผูกข้อนี่มันใจคือ สอง สามห้า
โอ้
ข้างล่างนี่
ผู้มั่นใจเลขเสียเทียบผูกข้อนี่คือสองสามห้า
มันใจตัวนี้เนี่ยบ้านนี้มามาซุ่มซุ่มพุ่นมามันใจไปเลยซุ่มพุ่นซุ่มพุ่นอันเอาตัวรองไปเลยหมดเลยแต่พี่ตัวมัน้
โอ
มือนี้เพราะว่า
เอาผู้งบหน่อยเด้อปูเด้อเอาผู้งบหน่อยเด้อบอกหลายตัวมันซื้อบ่บาทบ่ไหวเด้อปู
กากนะ นี่ละเอาเท่านี้แล้วหันเอาเอาเอาแต่เสียบุข้อก็ได้
อืม ไปว่าเอาตัวปูมั่นใจนะไปที่ซื้อซ้ำนั่นถือกระถือว่าถือแล้วไปนะปู
เออยังว่าจะใครหน่อยๆแล้วเพราะว่า มัน กันให้หลายตัว มันถือกันแค่ยื่นแล้วก็ต้องกันกันให้หลายตัวก็ดีถืออยู่เนี่ย
โอ้เอา
เอาจะ ตัวร้อยถือหมดแล้ว เดี๋ยวแต่ละสองก็จะบอกว่าเป็นที่เก่า
บ่ล่ะให้ว่า ปู่สารคามฟันตัวเดียวเน้นๆให้ได้ว่าให้โพดหัวขอนี่ไหมเว้ย
เนี่ยฟันตัวเดียวเนี่ย
แนวนี่สิได้โพดหัวขอยามใดปู่สารคามเอาปิกอัพไปใส่เอาสิว่ามันก็ยากอีกแหละ
สอง สองสามห้าเน้นเน้น
อืมสองสามห้า
สองสามหาเน้นๆเนาะปู่เนาะ
เออแล้วก็ล่างห้าหก
โอ้กับล่างห้าหกเนาะเอาซ้ำนี่รถสามหากับห้าหกนี่รถเนาะปู่เนาะ
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
อืม
ลงไว้แล้ว เทียบผูกคอ
เลขเสียกผูกคอปู่ที่นี่เนาะ
เออเรียกเสียกผูกคอปู่สารคาม
เออปู่สารคาม บ่แม่นเอ่อเขียนผิดนะเขียนบ่เว้นวรรคนะเลขเสียกผูกคอปู่แล้วค่อยมาวรรคสารคามไว้ไกลๆพี่นะ
เนี่ย
<laughs> เอาเอาสั้นตัวปูบัดนี้มันสิบห้านาทีเลยเด้ปู
เที่ยง คนไหนกดแก้เด้อว่าถึงตัวบัดนี้คนไหนกดแก้
ครับกดกดไลค์กดแชร์ อ่ามื้อนี้ก็สัมภาษณ์ปูกับ
เออให้ พารวย นี่
เว้าเรียนเว้าหัวกับยาถือยาซ่าเด้อปูเด้อ
เออบ่เป็นหยังดอกปู
เว้าหยอกปูซื้อดอก
เออปูก็มักสลุกตะเล็กไปกันล่ะปู
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามานี่คนอยู่ได้ดิหัวอยู่ได้ แข็งแรงคนเนี่ย
แม่นบ่ปู ได้เอาน้ำรวบแขวไว้บ่ปู
มาก็ได้ขึ้นได้ เทศมานี่ขึ้นธรรมาหัวล้ามาแต่ละคน
อืม เอาเอาสั้นตัวปูบัดนี้สิรบกวนปูซ้ำนี่แต่ว่าหัง เดี๋ยวก็สรุปว่าข้างบนนี่คือสองสามห้าเนาะปูมั่นใจเนาะ ข้างล่างก็คือห้าหก
เออ เออนี่แล้ว
อืมแต่ว่าตัวกันตัวอหยังกามีเจ็ดสามห้าแล้วก็มีห้าสามแปดก็ถือว่าเป็นตัวกันเนาะ
เออ
แล้วก็มี อ่าเลขน้องแมวอีกก็สามหกเจ็ด กับสามสองกับเจ็ดหกเจ็ดมันแมวสองตัวเนาะปูเนาะ
แมวสองตัว
ครับ บัดบัดนี้กาเขียนป้ายติดหน้าวัดงดรับบริจาคน้องแมวว่าสันเด้อมันหลายตัวแล้ว
โอ้บ้าเดียวสี่ตัวได้เฮ็ดอ่ะ
โอ้โธ่เฮ็ดที่โตนบ่ปู
มื้อเดียวหลังวันอังคารเนาะ
โอ้ ผู้ใดเราเอามาให้น้องแมวปู
ก็โยมแถวนี่แถวบัวระบือแถวสารคามแถว บ้านไผ่แถวมันจ่าว่ามันนี่ใกล้ๆอยู่นี่ไปเปลี่ยน
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเอากลับไปนำบ่ล่ะน้องแมวปู
กลับไปด้วย
โอ้ก็ขวาข้าเจ้าไว้ให้ผู้ขาน้ำแหน่ผู้ขาอยากได้อยู่น้องแมวก็ได้
โอ้เจ้าพวกนี้ยังตัวไปค้าไปขายดีเหมือนก็จะว่าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าได้ อะไร
เอาจัดตัวนะปูนะ เอารบกวนปูจำนี่แหละครับผม
เออแอปที่ของเงินพวกพอ
นะ
บุญพระโชคว่ะ
บุญพาโชคบุญพารวยบุญนำโชคโอ้หลายช่องหลายปูตอนนี้กำลังสัมภาษณ์ปูดิ
กล้องชับลาบเยอะเลยล่ะปู่
เออทุกช่องและทุกช่องทุกผ้าด้วยเรียกว่าพ่อนผ้าด้วย
อืม อืม
อืม
ผ้าด้วย
อืม
ห้องผ้าด้วยหลาย
นะคะ
อืม หลาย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 ครับ
นะ
จังว่านะขอให้ปังปังงวดนี้นะขอให้ ญาติโยมเพิ่นโชคให้เพิ่นได้ เงินในท้องนี่ได้ใช้ได้สวยว่ามัน ญาติโยมเพิ่นก็อึดเงินแล้วเนี่ยแต่แต่เงินนี่ไปซื้อเส้นบ่หาคนละคนว่า
ครับผม
ค่ะ
โยมพอผมพาด้วยไปขายเขา
อ่าเตรียมเลยเนี่ยเตรียมร้อยกุญแจเล่าเมียไว้เดี๋ยวเนี่ยที่ไปเปิดออกจากสองสอบดึกจังๆจักบาทอยู่ปูเอ้ย
แต่ว่าจังได๋ก็เป็นแนวทางล่ะก็ให้ นี่ล่ะให้เล่นตัวนี้ล่ะมักมักมักแข้งแล้ว
ครับผม
บัดนี้ โยมพอมื้อนั้นแหม <coughs> พ่อพระว่ามันไปใต้อันพระแหม
ครับ
ไปเพ่งไปเพ่งก็เห็น สามหาแดงจึงครึ่งต่ำตึงมาได้เลย
ตำตึง พวกกระเบื้องแตกบ่คือไผน
เออ
พระสามหาเพิ่นซองเพิ่นนั่ง
มันเห็นมัน
พระโบราณ
โอ
ไป้
อืมอืมอืมเอา เอาสั่นตัว
นั่นแหละ เขา
ค่ะ
เขาแล้วเขาคักแบบสามหาเนี่ยบ่ไปไหน
เอาสาธุปูให้เขาเนี่ยเถอะให้ได้มีโชคมีหมานได้โชคได้ไส้ที่ไปเรียนน้ำปูอยู่เด้
เออ โอ้ยพวกกันมองนอนเราก็เล่นนวดมานอนพักอยู่ดิเลี้ยงอาหารที่
มันบ่ยากดอกที่ไปนั่นดอกเดี๋ยวที่ไปกางเต็นท์เดินวัดนั่นก็นอนหมดตัวเนาะ
เออเลี้ยงอาหารที่อาหารแบบนี้ที่กินแบบเป็นอาหารแบบ นี่ย่างเกาหลีย่างแต่ผลสั่งไม่ได้ได้วันเดียว
โอ้มันบ่ยากดอกปู คันไปวัดปูนี่ผมคิดว่าบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกเริ่มแต่ยุ่งพี่ละสิกิน
ยุ่งมามีครับยุ่งอยากจะยุ่งจุด
บ่ เอาสารนะปูเนาะ
ค่ะ
เออเอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
ครับผมครับ
ทั้งหมด
สาธุค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะ
ครับผม ครับครับ
เออ